กลับสวัสดีทุกคนด้วยครับผมวันนี้เราก็อยู่กันใน Modern Sniper นะครับผมก็ถือว่าเป็นเกมในตำนานนะครับผมซึ่ง <laughs> ก็ไม่คิดว่า Deep Purple ก็ใกล้จะปิดตัวนะครับผม หืม เล่นไปแล้วเหรอวะ ทำไมมีความรู้สึกเหมือนยังไม่เล่นเลย ก็ไอตัวนี้นะครับผม ก็จะมีให้เลือกซื้ออาวุธด้วยนะครับผม มีอัปเกรดมีอะไรด้วยนะ นี่ชนะวะอันนี้ ซึ่งผมเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะชอบเล่นสไนนะครับ อันนี้คือ นี่คือสูงปะวะ โอเค ได้อยู่ เฮ้ย นี่ให้หัดเล่นหรือเปล่า นี่เป็นหัวกะทิปะเนี่ย อีกนัดเดียวเท่านั้น โอเค นั่นแหละครับ ฮะ โอเค สักหน่อยแล้ว อ้าว ไม่เข้าหัวว่ะ อันที่คือ คือปืนมันจะสายนิดนึงนะครับ มีอะไรให้ซื้อบ้างเนี่ย มีอัพชุดเกราะนะครับผมตีบวกชุดเกราะ ด้วยนะครับ เปลืองตังค์ไม่ซื้อดีกว่า <laughs> เนลสันวิลเลียมนะ โอเค อันนี้คืออะไรซูม การซูม เออ ซูมมันก็ดีบ้าง นะครับ นี่คืออะไร ยิงหัวตายไหม ใช้เวลาให้นานนะครับ โอเค เอา เอารีบเกิน <laughs> รีบเกินนะครับผม เนี่ยผมเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ไอเอาไอตัวนี้ดีกว่า เฮ้ยไปอยู่มันอยู่มุมอับเลยครับผม ตรงนี้ก็ นี่ <laughs> เข้าเป้า พอกางเกงด้วย โอเคใช้ชีพจร เข้าหัวไหมไม่เข้าอ่ะ เอาไอ้ตัวนี้ก่อนดีกว่า ไปยิงยากอยู่นะโอเค นะครับยังยัง ปืนค่อนข้างที่จะสาย เลยยิงยากนิดนึง โอเคนิ่งๆ โอ้ยิงยากมากไอ้ตัวนี้ ฮะ ไม่ได้สามดาวครับเฮ้ยช่างมันแล้วกัน ข้องใจอยู่เนี่ย อ๋อเมื่อเลเวลเต็มนะครับผมเออ เมื่อ level up นะครับก็จะได้พลังงานแบบเต็มๆเลยนะโอเคเล่นมาอีก ข้องใจครับข้องใจ ข้องใจมาก เอาไอ้นี่ก่อนเลย หัวล้านล้านเนี่ย แล้วอยู่ไหนมันวะ คิดว่าหลบตรงนี้จะรอดเหรือ มีสองตัว นี่ เข้าไม่โดนหรอ เฮ้ยอย่ารีบอย่ารีบอย่ารีบ อันนี้ก็สายเกินนะครับ อืม มันสายแล้วมันยิงยากนะครับผม ยิงยากตอนที่มันสายนี่แหละปืนเนี่ย ไม่ให้พอ headshot ไปสิลูกก็ยังไม่โดนวะ สวัสดีหัวโล้นอืม เฮ้ยเราก็จะตายเหมือนกันนะเนี่ย ไหนไหนไหนอีกคนนึงมันอยู่ไหน โอ๊ย บอสนี่ สิบเอ็ด สิบ <laughs> มารอบนี้ได้ดาวเดียวอ่ะโอ้โห อนาถามาก กับด่านนี้ โอเคครับผมไปไหนต่อไปเลยดีกว่า อืมเดี๋ยวต่อไปก็ต้องดูก่อนนะครับว่าตัวไหนยิง ง่ายๆบ้างนะ เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งมือเพิ่งโดนมืออย่าเพิ่งโดน เฮ้ยมันเล่นยากจังอะ เข้าหัวเป็นหนึ่งดอก อะ ไม่ใช่ โอ้โห ขนาดจะใช้กระสุนยังต้องประหยัดอะ <laughs> คิดดูดิ ไอตัวนี้ถึกว่ะ ต้องเล็งให้ดีๆนะครับ เอ้า มัน มันสาย โห ยิง ยังไม่ตายอีก เฮ้ย เกิน อื้อหือ โห นี่เป็นยิงยากจังอะ ไปยิงตัวอื่นไหม เปลืองกระสุนมากเลย เฮ้ย เราจะตายแล้วทุกคน โอ้ หลบไม่ได้ด้วยอ่ะ โอ้ มันไม่ตายสักทีอ่ะ อันนี้ซื้อเท่าไหร่ แปดพันนะ เอาเงินที่ไหนมาซื้อเนี่ย อัปเกรดขึ้นน้อยหน่อยนะครับ <laughs> โอเค ออกเลยดีกว่า คือเงินในด่านนี้ เออ ไม่ใช่เดี๋ยว เงินในเกมนี้ก็ค่อนข้างที่จะหายากอยู่นะครับ แล้วก็พลังงานเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะหายากเหมือนกันนะ นี่กลับไปเล่นได้สามร้อย สามร้อยเหมือนกัน อันนี้ ค่อยๆเก็บตังค์ไปนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับผม ไม่ใช่ตัวนี้ เก็บไอ้นี่ก่อนเลยแล้วกัน เฮโช เอา เฮ้ย เกิน เก็บไปง่ายๆก่อนดีกว่าครับผม อ้าว ยังไม่โดนอีก โคตรสาย ปืนอะไรโคตรสายเลย อ้าว ซื้ออีกแล้ว เปลืองกระสุนชิบหายเลย โอ้โห ดูดิ แต่ละตายิ่งได้น้อยอยู่เนี่ย โอ้ อื้อหือ <laughs> เราจะหัวร้อนต้องปืนมันสายแหละนะผม อืม ยังไม่โดนว่ะ ริคาโดไมลอสเหรออะไรเมื่อกี้ชื่อ โอ้โห ก็หกร้อยครับ อืม <laughs> ขอคิงหน่อย อันนี้กลับไปเล่นได้สามร้อยนะครับ ร้อยห้าสิบ มีกี่ด่านมีกี่ chapter แล้วผมทั้งหมดสิบสี่เองเหรอ เออ เรากลับมาเล่นด่านนี้นะครับ แล้วก็ค่อยเก็บตังค์ไปนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ ไอ้หนุ่มเคยเดินเดินอยู่แล้วแบบ หน้าขมำพื้นมา <laughs> ไม่โดน ตัวอื่นไหม มีป่ะ เฮ้ย โอ้โห reload ช้าเกิน อืม ติดเสาอะ เฮ้ย มันสูงเกิน โอ้โห ปืนสายมาก <laughs> ปืนสายมากเลยครับผม เฮ้ย โอ้โห เปลืองตังค์ โอ้ เปลืองตังค์ เปลืองตังค์ชิบหายเลยครับผม เอาตัวนี้ก่อน บอสมันนี่แหละ ก็ได้อยู่ดี แสนสองนะ อืม ก็ เก็บตังค์ซื้อไปเรื่อยๆแหละ <laughs> โอเคนะผมก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็เอาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมก็สักตาหนึ่งแล้วกันนะ สักตาหนึ่ง อะไรมันลอย ไม่โดน โอ้โห เลื่อนเลื่อนเลื่อนลงไม่โดนอ่ะ หมายความว่าไงวะเนี่ย ดีโรน โรนซ่า เฮ้ย ยิงยากเลยนะ พี่มันละ จะนี่เข้าไป ตุ้มเลย เข้าหัวไปหนึ่ง โอเคนั่นแหละแล้วครับผมก็ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมอย่าลืมเจอกันใหม่ คลิปต่อไป